สวัสดี FC ทุกท่านบัดไงก็มามือ รถที่รถต่ำๆนี่มามือ ลงคอสูตรบัด จากกี่เพชรอันนี้
เกียร์หนึ่งธรรมดาไปทางโน้น แล้วก็แต่ถ้าเกียร์ถอย
เฮ้ยเด้งบาเลย
หลัง ตบมาทางนี้หมดแล้วก็ไปข้างหน้านั่นแหละ
ดูครับ แนบติดครับคลิปนี้ขอ
อันนี้จะถอยหลังหรือไปข้างหน้า
ไปนาเลยไปนาเลย ในบ้านจุยรุยเต้หมดท้ายคลิปเต้พัดช็อตเด็ดบัด ไอ้เบาๆเนื้อเองไม่ต้องใส่แรงเด้อ
เอ๊ะไปเลย
ใส่เกียร์แล้วอย่างนั้นแหละพอไม่ได้ เอ๊ะไม่ได้ เดี๋ยวยางจะแตก ชบ
เอ๊ะพอแล้วเอ๊ะ
มันขุดกับไม้
เวจิบแนบ
ก็คลิปนี้มาดูครับ
เอาโซ่มาด้วย
ร
โซ่อยู่ตรงไหน
ถมันต่ำครับ
ฮะ
ลงผิดสูตรก็จะประมาณนี้นะครับติดแหนบ คันนี้สายบรรทุกครับแต่ถอดคอกออกครับผม นี่ครับ ต่ำมากคันนี้
โอ้เอ๊ะจะไปนู่นเหรอ
ติดแหนบ
โอ้
เดี๋ยวก็มาดูนะครับว่า เสียเตี้ยจะเอาออกแบบไหนครับ แต่ถ้าอยู่คนเดียวนี้อาจจะงงๆเรื่องกลัวนี่อยู่เจริญใช่
ดึงถอยหลังเนาะดึงไปนำ
ก็น่าจะเอาไม่แรงยกเนอ
ที่ลงมาติดเลยจิ๊บเลย
ติดแหนบเนาะ ดีไม่ติดกอล ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอารถไถลากอย่างเดียวครับ
เจ็บแนบ
เย็บแนบบัด ก็รถ ต่ำ ต้องค่อยๆลงแบบนี้ คลิปนี้ รถ เอ๊ะรถข้างกรอยออกคนเม่งข้างกรอย อันนี้ต้องเจอ40ดึงครับ โอ้ยด่างกรมเนี่ย ด่าใครเลยไปเตียงตู้ไปป่างกรม เอ๊ะไม่ใส่ข้างล่างบ่ เดี๋ยวมัน ดึงไปเดี๋ยวมันโดนอันนี้ระเบิด นี่ก็คลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจครับ ลงผิดที่ครับ สูงกับต่ำครับ แล้วก็รถต่ำด้วย ก็ ประมาณนี้ครับผม เอา รอตรงเด้อ ก็จะประมาณนี้ครับ เอามาดะเกียร์ถอยเต้ไม่ต้องใส่เกียร์ถอยดอก
ใส่เกียร์ว่าง
ใส่เกียร์ว่างใส่เกียร์ว่างอย่างเดียว ระเบิดนู่น วันนี้ก็มาอยู่กับทีมงาน ช่างโปงครับผม มาแล้วครับโอ้ได้แล้วครับ ได้แล้วครับอยู่กับ สมปองครับ
ทีมงานตกลง
<laughs> ทีมงานมายุคาซิ่งครับวันนี้
โอ้บอบนะครับ
โอ้บอบเลยจะคงถ้าบอบบอบโจมบอบบอบ
ได้ครับ
บอบอย่างน้ำคือบานบอรถยนต์หนอบอตามมอเตอร์ไซค์ คลิปนี้ก็ขึ้นแล้วเด็กตุกคณะเสนอเดิมมุไทยกระร้อยอ่ะ นูบานน้องเอลซีซูนะเรียบร้อยครับขึ้นแล้วครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณทีมงาน มายุคาซิ่งครับสมปองครับ ระวังทีมงานสมปองมายุคาซิ่งครับนี่เด็ดบัดเลย อันนี้มาดู ผู้หญิงขับรถไถนิดหนึ่ง มาดูว่าจะแรงแค่ไหน นี่ครับ มาดูผู้สาวขับรถไถโอ้ยกโลติด <laughs> ไปแล้วครับ แน่นอนเลยคลิปนี้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับบ๊ายบายครับผม